ระวังเพจจัดหางานอิสราเอลสุ่มเสี่ยงที่ท่านจะโดนหลอก ผมเตือนแล้วนะ ไม่เชื่อระวังจะหมดตัว ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมมีคลิปด่วนๆเลยนะ ไม่อยากให้ใครได้เสียเงินนะครับ คืออยากจะบอกว่าการไปทำงานต่างประเทศ โดยที่ท่านไม่ผ่านบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมาย มันจะมีงานจริงหรือไม่มีงานจริงนะครับ คุณกำลังสุ่มเสี่ยงที่จะโดนหลอกนะครับ แล้วโอกาสโดนหลอกก็สูงมาก ทีนี้มาดูเรื่องเพจจัดหางานไทยไปอิสราเอลนะครับ ผมไม่เซ็นเซอร์เลยนะ ผมเปิดให้เห็นจะๆเลยนะครับ ผมไม่กลัวโดนฟ้องด้วย เพราะว่าผมอยากโดนฟ้องเหมือนกันนะครับ อยากจะรู้ว่าคนที่มาฟ้องชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครนะครับ หรือคุณจะมาที่กองทะเบียนจัดหางานและคุ้มครองคนหางานได้นะ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เขาสามารถที่จะฟ้องผมได้นะครับ คุณเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยทำคลิปต่อว่านะครับ ในการที่คุณหางานไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับ อยู่ชั้นสี่นะครับ ไปหาเขาได้เลย โอเค ในเมื่อคุณจะฟ้องไม่ฟ้องก็เป็นอีกประเด็นนะ แต่ผมอยากให้คุณฟ้องนะ ผมอยากจะบอกกับคนที่ดูคลิปผมนะครับว่าจัดหางานไทยไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้นะครับ คุณต้องผ่านโครงการ ที เอ ซี Thailand เท่านั้นนะครับ อันนี้คือที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ ลองลงมานะครับ แม้มันจะผิดกฎหมายไทยตอนนี้นะครับ แต่มันก็เป็นบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายของอิสราเอล เขาจะหางานนะครับให้กับคนที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ โดยปกติก่อนสงครามก็จะผ่านโครงการ ที เอ ซี Thailand นี่แหละนะครับ แต่ในเมื่อทางการไทยได้มีการระงับเนาะแล้วประเทศเขาขาดแคลนแรงงานนะครับ เขาก็จะให้ล่ามนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทจัดหางานน่ะพยายามหาคนไทยไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะ ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเพจอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตั้งชื่อมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเองสามารถที่จะหางานที่อิสราเอลได้นะครับ ถามว่าไอ้ตัวเพจเนี่ยมันอาจจะหางานได้จริงนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าอาจจะมีล่ามคนใดคนหนึ่งได้หรือบริษัทจัดหางานอิสราเอลบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เขาอาจจะแบบอยู่เบื้องหลังนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้กล่าวหานะ ถ้าถ้าเขามีงานจริงน่ะก็คือเขาอาจจะพยายามหางานนะครับ แล้วไม่อยากผ่านแบบ ตัวแทนของเขาโดยตรงนะครับ เพื่อผลกฎหมายที่เขาอาจจะต้องมารับผิดชอบอะไรในอนาคตนะพยายามจะผ่านคนอื่นนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเขาก็ยอมรับในข้อที่สองนะครับที่เขาแนะนำในเพจว่าเขาเป็นแค่นายหน้าที่หางานนะครับให้กับบริษัทจัดหางานนะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้เขาอ้างหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีมิจฉาชีพมันก็อ้างแหละ แล้วเขาพยายามบอกว่าเพจเขาไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นจากผู้สมัครนะครับอันนี้คือพยายามหลบกฎหมายนะครับแต่จริงๆเขารู้กฎหมายไม่หมดกฎหมายของการจัดหางานนะครับ เพื่อเพื่อให้คนไทยไปทำงานต่างประเทศอ่ะคุณจะเรียกรับเก็บเงินหรือไม่เรียกรับเก็บเงินคุณก็ทำไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์ทำได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณทำคุณมีโทษตามกฎหมาย ผมถึงได้ท้าไงครับว่าคุณฟ้องมาเลยนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณชื่อนามสกุลอะไรแล้วก็จะได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ถูกต้องนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากคุยก่อนเพราะหลายท่านเอ้ยเขาหางานได้จริงผมไปมาแล้วมันก็อาจจะใช่นะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะเตือนคือ ผมไม่รู้ว่าการที่ทำเขาหางานแบบนี้นะครับเขาเก็บส่วนต่างเราไปเท่าไหร่แล้วเขาส่งเราไปที่ไหนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่โซน ชายแดนนะตอนนี้มันขาดคนหนักมากนะครับแล้วเหตุใดนะครับบริษัทจัดหางานอิสราเอลที่ ล่ามเขาเป็นตัวแทนอยู่เขาถึงบอกว่าไม่รับคนใหม่แล้วทำไมเพจนี้ถึงได้กล้าบอกว่าเขาจะรับคนใหม่นะครับอย่างอันนี้เพิ่งโพสต์ไปเมื่อยี่สิบสองชั่วโมงนะครับว่าจะเปิดรับเอกสารสำหรับคนใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นมีสองประเด็นนะที่ผมกำลังบอกว่าเพจนี้อาจจะมีงานจริงนะครับ แต่เป็นงานที่ไม่มีความรับผิดชอบคืออาจจะ ส่งเราไปทำงานที่ไหนก็ไม่รู้นะครับความเสี่ยงภัยยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผลประโยชน์อะไรที่เขาไม่ได้เรียกกับเราแล้วตอนที่เราไปจ่ายให้กับบริษัทเขาอาจจะมีการให้กันก็ได้นะครับอันนี้เป็น ข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วกันนะครับ หรือเขาจะเป็นมิจฉาชีพเต็มร้อยเลยนะครับก็คือเอาข้อมูลคนอื่นมาอ้างนู่นนี่นั่นนะครับโดยที่ตัวเองไม่ได้มีอะไรเลยเนาะ ทีนี้แล้วเพจนี้ตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับเพจนี้นะครับตั้งขึ้นเมื่อเดี๋ยวดูตรง เกี่ยวกับนะครับแล้วก็ดูความโปร่งใสเพจนะ เพจนี้ตั้งเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เองนะครับเพิ่งตั้งเพิ่งตั้งได้แค่สามสิบกว่าวันนะครับเดือนนิดๆนะครับ มันน่าสงสัยนะว่ามันไม่โปร่งใสอะ ตั้งมาแล้วก็จะปิดเพจเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้าได้เงินครบตามจำนวนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมเตือนแล้วกันนะครับว่าใครที่อยากไปทำงานอิสราเอลนะ คุณรอโครงการ ที ซี Thailand อันนี้แบบถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยที่สุดนะครับหรือ ถ้าคุณจะไปจริงๆน่ะ คุณติดต่อผ่านล่ามเหอะ ล่ามมีทั้งหมด สิบสอง บริษัทนะครับ แล้วคุยกันนะครับ ให้มันชัดให้มันเคลียร์นะครับ ผมเชื่อว่าล่ามที่ดีมีเยอะมากนะครับ แล้วเขาก็ออกมาเตือนภัยด้วยนะว่าถ้าไม่ผ่านเขาหรือว่าผ่านคนอื่นนะมันสุ่มเสี่ยงที่จะโดนหลอกนะ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้ามันจำเป็นจะต้องทำผิดอ่ะ คุณเลือกทำผิดให้มันถูกคนหน่อยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ จู่ๆลุกขึ้นมาทำเพจนะครับ แล้วก็กวาดเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ มันสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นภาพนั้นนะ ผมห่วงใยแรงงานที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลทุกคนนะครับ สุดท้ายก็ได้แค่เตือนนะครับ ก็คงทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้ ทุกอย่างที่เราทำเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราตัดสินใจนะครับ ไม่ต้องไปโทษรัฐบาล ไม่ต้องไปโทษคนนั้นคนนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราเสี่ยงเองนะครับ ส่วนแล้ว ที ไอ ซี จะส่งเมื่อไหร่นะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน แต่ผมไม่มีเหตุผลรองรับอะไรทั้งสิ้นนะ อ่า แล้วผมไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่บอกได้ว่าอีกไม่นาน ทุกอย่างกำลังเป็นภาพที่สวยงามนะครับ มันมีสัญญาณอะไรที่ผมบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่สวยงามและเป็นสัญญาณที่ดี เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ